สังคมได้วางจารีตวัฒนธรรมประเพณีเกี่ยวกับเส้นแบ่งทางเพศเอาไว้นะครับ เช่น ถ้าผู้ชายก็ต้องโลดโผนโจนทะยาน มีจิตใจห้าวหาญ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเรียบร้อยอ่อนหวาน เป็นผ้าพับไว้เป็นแม่บ้านแม่เรือน ไอ้ความคิดแบบนี้แหละครับที่มันฝังหัวพวกเราจนคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง ผู้หญิงก็เลยมักจะละเลยการออกกำลังกายเพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องของผู้ชายมากกว่า แต่สมัยนี้ทุกคนก็คงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าการออกกำลังกายมันสำคัญสำหรับทุกเพศ แต่ยังไม่รู้ความจริงว่า ผู้หญิงจำเป็นต้องออกกำลังกายมากกว่าผู้ชายซะอีก เพราะว่า ข้อหนึ่งนะครับ ในวัยสาว ร่างกายผู้หญิงมีความผันผวนของฮอร์โมนจากการมีวงรอบประจำเดือนใช่ไหมครับ ทำให้ป่วยง่าย อ้วนง่าย มีสุขภาพจิตเสียได้ง่ายนะครับ ผู้หญิงก็เลยเกิด mindset ที่จำนนต่อฮอร์โมนว่าไม่ว่าจะอ้วนหรือว่าจะมีอารมณ์เหวี่ยงมันเกิดอะไรขึ้นมานะครับ ก็จะโทษฮอร์โมนว่าฮอร์โมนฮอร์โมนไม่ดี แต่ผู้หญิงยังไม่รู้ความจริงครับว่าฮอร์โมนเนี่ย มันเกิดขึ้นตามกิจกรรมการใช้ชีวิตของเราด้วย ถ้าเราออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายมันผลิตฮอร์โมนที่ทำให้อารมณ์ดี กระตุ้นฮอร์โมนเพศหญิงทำให้ประจำเดือนมาตามปกติลดอาการปวดประจำเดือน ข้อสองนะครับ ในวัยกลางคน ผู้หญิงจะเริ่มหมดประจำเดือน ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ระบบการเผาผลาญก็ต่ำลง ก็จะอ้วนขึ้น สามีก็เริ่มนอกใจ ไม่สวยไม่น่าดูเหมือนเดิมแล้ว การออกกำลังกายนะครับ มันจะช่วยเพิ่มระดับ ฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นระบบฮอร์โมนเพศหญิง ช่วยให้ยังรักษารูปร่างได้ดีขึ้น ลดการเสื่อมของฮอร์โมนเพศ ทำให้รักษาความสวยงามในวัยสาวได้นานขึ้นนะครับ ข้อสามนะครับ ในวัยชรา ตามธรรมชาติของผู้หญิงจะไม่ค่อยมีฮอร์โมนในการสร้างกล้ามเนื้อเหมือนผู้ชายอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับ เมื่อแก่โตลง ก็จะยิ่งสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นไปอีก ซึ่งไอการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนี่แหละครับ จะทำให้เกิดโรคตามมาแบบว่า นับไม่ได้ครับว่ากี่โรค หมอก็นับไม่ได้นะครับว่ากี่โรค ตั้งแต่โรคที่เกี่ยวกับการติดเชื้อเพราะว่าสูญเสียภูมิคุ้มกัน สูญเสียเม็ดเลือดขาวนะครับ ทำให้ติดเชื้อโน่นนี่นั่นได้ง่าย จนถึงโรคที่มันไม่เกิดจากการติดเชื้อพวกอ้วน เบาหวาน ความดัน ไขมัน หัวใจ แล้วก็โรคประหลาดหายากอีกมากมายนะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อบั้นปลายนะครับ ก็จะมีเริ่มกระดูกพรุน ข้อเสื่อม เข่าเสื่อม ก็จะมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องนับพวกโรคที่มันเกิดจากการปวดตึงกล้ามเนื้อ ปวดหลัง ปวดเอว เพราะว่าไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวนะครับ ในโรคพวกนี้นะครับ ถ้าไปจับจุดว่า มันเป็นโรคที่ ไม่เกิดจากการออกกำลังกายไปรักษาทีละโรคสองโรคนะครับ มันก็รักษาไม่จบนะครับ ก็ต้องทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิตครับ